สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้จ๋าก็จะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือกระชายดำค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องของกระชายดำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ กระชายดำนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งหนุ่มๆหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพ และเพิ่มฮอร์โมนทางเพศได้ค่ะ โดยกระชายดำเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับขิงนะคะ มีลักษณะที่เป็นเหง้าคล้ายกัน ถูกเรียกกันจนคุ้นเคยว่าเป็นโสมไทย หรือโสมกระชายดำนั่นเองค่ะ แต่แค่ราคาจะถูกมากกว่าค่ะ ซึ่งเหง้ากระชายดำนะคะ จะนำมาทำเป็นยารักษาอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ยาขับปัสสาวะ ขับลม แก้บิด แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดท้อง ใช้รักษาอาการของโรคกระเพาะที่เกิดจากการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา โดยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ระบุเอาไว้ว่ากระชายดำมีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์ ซึ่งก็มีสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีขนาดเล็กจำนวนมากๆ จำพวกแบคทีเรียนะคะ หรือแม้แต่ไวรัส ช่วยต้านการอักเสบเทียบได้กับยาหลายๆชนิด อาทิเช่นยาแอสไพรินค่ะ กระชายดำนะคะ สามารถรักษาโรคในปากได้เช่น ปากเป็นแผลปากเปื่อย และรักษาโรคภูมิแพ้ ช่วยขับพิษต่างๆในร่างกาย ยังรักษาโรคปวดข้อเช่น ปวดหลังและปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ กระชายดำยังสามารถบำรุงกำลัง และช่วยเสริมสมรรถภาพกล้ามเนื้อของนักกีฬานะคะ และออกฤทธิ์ช่วยในการกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ กระชายดำยังช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือดช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองอุดตันด้วยค่ะสำหรับการรับประทานกระชายดำสำหรับเพศชายนะคะ ข้อนี้นะคะ อ้างอิงจากจุลสารของข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ระบุว่าสารสกัดเอทานอลที่ได้จากเหง้ากระชายดำมีผลทำให้พฤติกรรมทางเพศของสัตว์ที่เข้ารับการทดลองดีขึ้น ซึ่งจะเข้าไปช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศ ออกฤทธิ์ยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบองคชาตและกล้ามเนื้อเรียบของอวัยวะเพศค่ะ และกล้ามเนื้อเรียบของอวัยวะเพศของผู้ที่ได้รับการผ่าตัดแปลงเพศ กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวทำให้เลือดสามารถไหลเวียนเข้าสู่อวัยวะเพศได้ดี การแข็งตัวของอวัยวะเพศจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จากการทดลองเพิ่มเติม ที่ทำกับอาสาสมัครวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยให้ทานแคปซูลที่เป็นสารสกัดจากเอทานอลจากกระชายดำเป็นเวลา สอง เดือน พบว่าเขาสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าทางเพศได้เพิ่มขึ้น รวมถึงขนาดและความยาวขององคชาตก็เพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้พวกเขารู้สึกพึงพอใจต่อการแข็งตัว จากนั้นเมื่อหยุดให้สารสกัด ร่างกายก็จะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ จึงพิสูจน์ได้ว่า กระชายดำนะคะมีฤทธิ์เพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้จริง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีผลการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมที่ออกมารับรองว่าการทานสารสกัดนะคะ เท่าไหร่จึงจะเหมาะที่จะเพิ่มความปลอดภัยนะคะ จึงต้องควรระมัดระวังนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ ฟังในส่วนของการรับประทานกระชายดำสำหรับฮอร์โมนเพศหญิงกันบ้างค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะก็จะเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ จากข้อมูลในตำรายาสมุนไพรไทยนะคะ ได้ระบุเอาไว้ว่ากระชายดำสามารถช่วยบำรุงเลือดในสตรีแก้ตกขาว ทำให้โลหิตหมุนเวียนได้ดีขึ้น ช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ เมื่อมีประจำเดือนนะคะ อาการปวดท้องก็จะลดน้อยลง อีกทั้งยังมีส่วนช่วยบำรุงให้ผิวพรรณผุดผ่องได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่จะนำมาฝากนะคะ ถึงแม้ยังไม่ได้รู้จักกันจนคุ้นชิน แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะได้เคยลองทานเมนูต่างๆที่มีส่วนผสมของกระชายหรือกระชายดำกันไปบ้างนะคะ แต่ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรดีๆที่ช่วยรักษาอาการต่างๆและบำรุงให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเลยต้องไม่ลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยค่ะ จะได้เป็นการดูแลร่างกายอย่างสมบูรณ์นะคะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้ ก่อนออกจากบ้านควรใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสะอาดเป็นประจำ พบกับจ๋าในคลิปต่อไปในช่อง Chanapa Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ